Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะประจำเดือนเมษายน 2564 เนาะความรักความสัมพันธ์คนโสดคนมีคู่คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายนะคะชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลในช่วงเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยอยากให้ชาวราศีตุลนะคะหรือชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านเก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะมาเริ่มต้นด้วยคนโสดก่อนเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะคนโสดพลังงานหลักของคนโสดในช่วงเมษายนนี้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างคะ5ไม้เท้า10ดาบ10เหรียญมาเลย2ดาบมาอีกเกิดอะไรขึ้นเลยคะชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านมันมีความวุ่นวายมากเลยนะคะหลายๆคนอาจจะผิดหวังกับรักครั้งเก่ามาด้วยไหมนะคะอาจจะเจอกับเรื่องราวที่ผิดหวังเจอกับเรื่องราวที่มันไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะหลายๆคนก็อาจเพิ่งจะเลิกลากับรักครั้งเก่ามาด้วยไหมอยู่ในช่วงเวลาแห่งความลังเลนะคะในการตัดสินใจมันเหมือนกับเราเองเนี่ยไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงต่างๆยังเดาใจไม่ถูกยังกลัวปัญหา นะคะตอนนี้เหมือนปัญหามันเต็มตัวเราไปหมดหรือว่าปัญหาต่างๆมันอยู่รอบตัวเราไปหมดแต่ตอนนี้นะคะชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีในเรื่องของการลดทิฐิลงและเริ่มชะลอการตัดสินใจนะคะเริ่มนิ่งมากขึ้นเริ่มมีความลังเลใจมากขึ้นนะคะใจเราเองบางครั้งเรายังเอาแน่เอานอนกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้มีอารมณ์ที่มันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะวุ่นวายใจด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของการงานครอบครัวรวมไปถึงทั้งปัญหาความรักต่างๆเข้ามาท้าถมให้คุณต้องแบกรับอุปสรรคนะคะเหนื่อยมากอยู่พอสมควรนะชาวราศีตุลเมษายนนี้ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้เนาะสู้ๆนะคะเอาใจช่วยดูหน่อยสิแล้วคนโสดนะคะสถานการณ์เหนื่อยๆแบบนี้เนี่ยจะมีใครเข้ามาไหมแต่ดีมากๆก็คือเรื่องเงินนะเต็มอิ่มเรื่องเงินมีเงินเก็บอาจจะได้เงินโบนัสเงินตกเบิกเงินตกค้างมีเงินแบบสดๆแต่แฮปปี้กับความมั่งคั่งอะไรประมาณนี้นะคะ แอบดูหน่อยสิว่า ในวันที่คุณเนี่ยโสดเหงา แต่มีเงินเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ใครจะเข้ามานะคะ1ไม้เท้า ควีนหรือไม้เท้า สองไม้เท้าจริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะจ๊ะ มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มีแต่คนอยากเข้าหา มีแต่คนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันกับคุณ อยากไปต่อกับคุณ อาจจะเห็นว่า เอ้ย ช่วงนี้เรามั่งคั่งนะ เรามีเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องการให้เราเป็นสายเปย์ด้วยหรือเปล่า feel นั้นนะ แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนโสด คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอกับเขาในจากหน้าที่การงานหลักๆเลยนะคะ ได้ทำงานได้เดินทางได้ไปประสานงานแล้วก็ไปเจอกันนะคะ จากการงานที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน หรือว่าจากที่คุณเนี่ยไปช่วยเหลือเขาในการแก้ไขปัญหาในการ support นะคะ ในการหาทางออกให้กับเขา เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาวธาตุไฟเนาะ เมษ สิงห์ ธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่น ค่อนข้างทะเยอทะยาน ไม่ค่อยที่จะมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะ อาจจะจีบเราไม่เป็น อาจจะมาจีบเราจากการทำงาน มาช่วยเราทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นจีบเราไปอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ มีเกณฑ์เนาะ แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับความรักนะ เหนื่อยกับความรักอะค่ะ ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองอยู่พอสมควรเนาะ นิ่งๆ อยากที่พักใจไปก่อน อยากที่จะพักใจไปก่อน ยังไม่อยากที่จะเปิดใจกับใครในช่วงนี้ อยากจะเว้นระยะไว้ก่อน รู้สึกว่าตอนนี้โสดมันก็โอเคอยู่แล้ว มันรู้สึกว่ามันมีความคล่องตัว มันมีความสบายใจ ประคองหัวใจตัวเองไปก่อนนะคะ ประคองหัวใจตัวเองไปก่อน ก็รู้สึกว่าเป็นโสดมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่โอเคแหละ มีคนเข้าหาคุณเยอะ คุณรู้สึกว่าจะพูดคุยกับใคร มันก็มีความคล่องตัวไปหมด มันมีความง่ายไปหมด ไม่ต้องมาเกรงใจคนรัก ไม่ต้องมาแคร์ความรู้สึกคนอื่น จะทำอะไรเนี่ย เราก็สามารถลงมือทำได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมากังวลนะคะ สิ่งดีๆเลยเนี่ย ในชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุลในช่วง เมษายนนี้คนโสดนะคะ พอมันโสดแล้วมันมีความคล่องตัวมันทำอะไรได้หลากหลาย เพราะฉะนั้นการเงินมันแน่น การเงินมาเด่น การเงินมาดีมากค่ะแม่ เต็มที่กับการเงินไปเลยนะคะ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยละกันนะคะ ชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุลก็โสดแบบมั่งคั่งไปก่อนเนาะ ในเมษายนนี้คนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้พร้อมจะพัฒนานะคะ อาจจะเข้ามาเพียงแค่หวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ หรือว่าเขาเองก็อกหักมาแล้วก็มาพักใจเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปกับความโสดนะคะ ในช่วงเมษายนนี้ไปต่อกันคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สวัสดีสำหรับคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่สองถ้วยมาเลยนะ The Moon เด็กเหรียญ 10 ไม้เท้า อยากจะบอกว่าคนมีคู่ช่วงนี้ก็แฮปปี้ไม่แพ้กันนะคะ คนมีคู่ทั้งหลาย ช่วงเมษายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกพอใจนะคะ กับคนรัก คนรักพยายามที่จะเข้าใจเรามากขึ้น พยายามเข้าใจทุกๆสิ่งที่เป็นเรา มีความไว้วางใจกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสบายใจมากนะคะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกได้ดั่งใจเราทุกสิ่งอย่าง ไม่ได้มีความกังวล ไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใดเลย คนมีคู่พลังงานหลักของคุณในช่วงนี้คือมีแต่ความสุข มีแต่ความแฮปปี้นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของหนักใจนิดนึงในส่วนของอนาคตความมั่นคง หรือว่าการวางแผนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ การวางแผนที่จะพัฒนาความมั่นคงของตัวเราเอง ที่เราจะคิดเครียดหนักใจหน่อยก็จะเป็นแค่เรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะ ช่วงเมษายนนี้หลายๆคนโบนัสออกนะคะ หรือว่าได้เงินตกเบิก ได้เงินค้างคาจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมา ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะเอาเงินไปต่อยอดทำตรงนู้นตรงนี้ แต่อาจจะทะเลาะกันกับคนรักนะคะ เรื่องนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นในเรื่องของความมั่นคงนี่แหละค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคนมีคู่ สบายใจได้เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลเลย ความรักความสัมพันธ์ยังไปในทิศทางที่ดีนะคะ ความรักเนี่ยมีความก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ต่างคนก็ ต่างหันหน้าเข้าหากัน เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรมากมายนะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็มีบ้างนะคะ ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็จะเป็นเรื่องเก่าๆที่ทะเลาะกันเนาะ แต่ยังเป็นความมั่นคงไปในทิศทางที่ดี ก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มักมีเหตุที่ไม่ลงเอยกัน เวลาคุยกันทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ คนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการกระทำกับความคิดของอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ บางทีเราอยากได้อย่างนี้ เขาเองอาจจะมีการปฏิเสธ เราเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ฉันเนี่ย ที่เราเนี่ย ที่คุณเอ้ย ที่ชาวราศีตุลหรือชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย คนรักอยากได้อะไรเนี่ย ทุ่มเทให้หมดนะคะ แต่พอเราอยากได้ขัดใจไปหมดอะไรอย่างนี้นะคะ เมษายนนี้ก็จะเป็นการงอนๆกันแหละเล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่ได้มีอะไรที่ รุนแรงนะคะ ความรักยังไปในทิศทางที่ดี ความรักยังไปในทางที่เป็นบวก ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนเนี่ยก็ยังเอาใจใส่กันและกันนะคะ ต่างคนต่างยังให้ความสำคัญกันและกัน พยายามที่จะประคองความรู้สึกกันและกันนะคะ พยายามปรับตัวเพื่อ เราทั้งสองคน เราเองอาจจะปรับตัวเพื่อคนรักมีการจัดการนะคะ มีการพยายามควบคุมบ้าง เพราะว่าอยากให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเอาใจใส่เขาในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ต้องบอกแหละว่าใครรอคอยการมีบุตรนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนาะ รอคอยการมั่นหมาย รอคอยการแต่งงาน มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคู่ไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็มีโอกาสแล้วนะคะ ใครที่เขาเรียกว่าไงเอ่ยช่วงนี้ใครที่ทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกันเกิดขึ้นหรือใครที่อยู่กรุงเทพใครที่อยู่ที่ไหนแล้วก็ตามนะคะมันมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลกับคนรักก็จะเป็นช่วงเวลานี้แหละค่ะรอยต่อตรงนี้แหละที่จะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยคุยกันมากขึ้นสบายใจมากขึ้นได้ดั่งใจมากขึ้นคนรักตามใจเปย์ทุกสิ่งอย่างเนาะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะแล้วก็ยินดีสำหรับ ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุล ด้วยละกันเนาะไปต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นไงบ้างเอ่ยเดวิลมาเลย6ดาบ The Lover อัศวินถ้วยนะคะอยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของการเหนี่ยวรั้งกันเกิดขึ้นแล้วนะมันเป็นความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วนะคะเป็นความหึงหวงเป็นความเสน่หานะคะอยากที่จะเป็นเจ้าของแล้วอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยากที่จะจีบอย่างจริงจังจากความรู้สึกเดิมที่มันมาแบบล่าช้าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ยกำลังจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีคนรักของคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่คุยอยู่ด้วยนั้นเขาอยากที่จะแสดงความชัดเจนอยากที่จะแสดงความเหนี่ยวรั้งความยึดมั่นความรักของเราสองคนเป็นที่ประจักษ์เปิดเผยแก่ทุกคนได้รับรู้เพื่อความสบายใจของความสัมพันธ์เขาเองก็พร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะจ๊ะชาวราศีตุลทั้งหลายสำหรับใครที่คุยกันมานานเนาะความสัมพันธ์ยังคาราคาซังอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นมีความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะฉันเป็นมือที่3เขาไหมนะคะหรือว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าความสัมพันธ์มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไปช้าจังเลยทำไมถึงไม่ชัดเจนทำไมเขาถึงไม่พยายามอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำถามมากมายอยู่ในความรู้สึกอยู่ในความคิดของคุณเมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วนะคะกำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขกันมากขึ้นมีความชอบพอกันมากขึ้นนะคะใครที่ยังไม่ได้เจอกันเนี่ยระวังได้มีการนัดไปเจอกันเกิดขึ้นนะคะหรือว่าใครที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยอาจจะชวนออกไปเที่ยวเนาะชวนออกไปเที่ยวเชิญเดินทางไกลนะคะสังสรรค์ปาร์ตี้เฉลิมฉลองอะไรเงี้ยได้กินข้าวร่วมกันออกเดทนะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเดินทางไกลร่วมกันเนาะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันมากขึ้นอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกำลังจะเกิดความชัดเจนกำลังจะเกิดความผูกมัดเกิดขึ้นแล้วนะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณกำลังคุยอยู่เริ่มมีความมั่นใจและเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเริ่มทบทวนตัวเองมากขึ้นแล้วว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะเริ่มอยากจะไปต่อแล้วนะคะเริ่มอยากจะไปต่อเริ่มเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกความคิดเริ่มนิ่งกลัวนะคะกลัวว่าเราเองเนี่ยจะเสียไปกลัวว่าจะเสียเราไปโทษทีค่ะกลัวว่าเดี๋ยวเราจะไปมีคนอื่นเขาไม่ชัดเจนสักทีกลัวว่าเราจะ คิดว่าเขาเนี่ยมาหลอกเราเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเกิดความสบายใจเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายคุณทั้งคู่กำลังจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะได้พูดคุยได้เรียนรู้ได้ศึกษากันมากขึ้นอะไรที่คนรักหรือว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนหรือว่าบางทีเราเองอาจจะรู้สึกว่าเขาโกหกเราเขาไม่จริงใจกับเราอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะเขากำลังจะชัดเจนแล้วชัดเจนเนาะ คิงถือไม้เท้าเนี่ยชัดเจนมีเป้าหมายกับความรักนะคะหากเขาชอบเขาจะพยายามทำทุกอย่างถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่เขาทำเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างทำจนกว่าจะได้ใจเราทำจนกว่าเราจะรู้สึกหวั่นไหวกับเขาทำจนกว่าจะชนะใจคุณเพราะฉะนั้นนะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงนะคะไฮก็ขอขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะถ้าชอบในการทำนายอย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดและแม่นยำมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคำติชมคำแนะนำเพื่อที่จะให้ Hytarott นะคะได้ไปปรับปรุงเป็นคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะคลิปวิดีโอดีๆถัดๆไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลรู้สึกว่าตรงกับดวงชะตาของคุณอย่างไรยังไงก็คอมเมนต์ลองมาบอกไฮหน่อยละกันเนาะนะคะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ